ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ทำไม
สวยว่ะเบกกี้
มันไม่ได้
เบคสวยมากเลยอะ
มันไม่ได้เลย
สวยเลย
อ่ะก็น่าสด
เอาทำไมไม่มีแล้วอะ
ฟิลเตอร์
เอาตายละ แป๊บนึงเฮ้ยไม่มีฟิลเตอร์แล้ว
ฟิลเตอร์หาย
เฮ้ยไม่มีแล้วอุ้ยอันนี้ละกันอันนี้
อันนี้ขำอร่อยนะ เออ
ว้าว อุ้ยไอรินมา
อันยอง
Hi girl
ดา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 
มาดูอะไรกันวะ เฮ้ยมาดูอะไรกัน แป๊บนึง
ฮัลโหล สวยปะ อืม โอ้โห
ไม่ทำไมมีคนเดียวอ่ะ แป๊บนึงอย่าพึ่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 ง แป๊บนึงแป๊บนึงดิอุ้ยเป็นเทเลทับบี้
โอ้เป็นซันชาย เอา เอา เออ
Hi I yo lemonade
เออ
เบค อะไรวะเนี่ย หนึ่งแป๊บนึงหาฟิลเตอร์ก่อน เป็นอันนี้ดีกว่า
นั้น
อืมอืมอืม
เออ
อุ้ยหมดแล้วอะ
อะไรอ่ะ
ที่ฉีดหอมๆอะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
Please pose for picture มา one two three four อ่ะโอเคเยี่ยม
เออสวยพี่ว่าหน้านี้สวยเลย
เออเนาะ
สวยเลยเอาตาหายไปแล้วสวยเลยอันนี้สวยเลยอันนี้ดีเลย
โอ้
ฮะ
โอ้ อึ๊บอ่าอึ๊บ
เออ
อ่า
อ่าเยอะเยอะเออไปเออไปเยอะเออเยอะเออไป
อึ๊บ อ่ะ อ่ะ
<laughs> เฮ้ย
Turn the filter off.
เฮ้ยไม่จอยเลยฟิลเตอร์ไม่เป็นงี้อ่ะ
<laughs>
เราไป อยากไปทะเลใช่ไหม
ใช่
ไปดำน้ำเลย
โอ้
อันนี้ ไปหา
ดารัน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 
เป็น baby shark ไม่
ดารันดารัน
baby ป้าอันนี้ตัวใหญ่ถ้าโดนกินก็คือตาย
อ๋อก็เลยบอกว่าในจอสิดารัน ดารันดารัน
มีคนถามว่า are you drunk
No
<laughs> No
ดารันดารันตันตัน ดารันตันดารันตันอ่า ไม่ใช่ดิ
เอ้ย drunk
ฉลามเขาฉลามเขาทำเสียงอะไรอะ
baby shark baby
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark
shark ตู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  baby shark ตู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  อันนี้ น่าจะ grandpa shark นะตัวใหญ่มากปา shark ตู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  grandpa shark ตูตู
Grandpa shark do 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 Grandpa shark do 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 do
ตูตูตู เบกกี้
Me gusta
เมกี้ baby shark เบกกี้
Se llama
shark ตู ตูตูตู
do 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 do
ตูตู baby shark ตูตู
do do
ตูตูตูพอ
do do do
ไม่ปกติอะ
อ่ะ
ฉลามเขาชอบงับคุณแต่เราชอบคุณงับ
อ่ะ อ่ะ โอ้
อันนี้หน้าตาเป็นยังไง
อืม อืม
<laughs> สวยเลยอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
สวยเลยเช็ดตาไม่สะอาดอีกแล้ว
สะอาดนะ
ไม่สะอาดตรงนี้มี glitter
อืม
หนึ่งอัน
<laughs>
พอแล้วไปแล้ว Good night
ไหนไหน
Good night
Good night.
Good night บ๊ายบายอันยอง
Bye bye.